สวัสดีจ้าพี่พี่เพื่อนเพื่อน,น,นทุกคนวันนี้จะพามาเก็บไอ้เรียกว่าอะไรอะหญ้าผักปลาที่กินได้นะคะที่เพื่อนเพื่อนทางยุโรปเขาเรียกผักลืมหัวนะคะเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทางยุโรปแม้แต่ชาวต่างชาติเขาก็ทำคลิปออกมานะคะกินได้นะคะมีประโยชน์ เรียกว่าชิกวีดนะคะชิกวีดนะคะชิกวีดที่เกิดขึ้นตามสนามหญ้าทั่วไปนี่แหละแต่เราต้องเลือกที่มันอยู่ในพื้นที่ที่สะอาดนะคะที่จะกินได้นะคะมาดูลักษณะของเขามาดูลักษณะดอกดอกนี่เดี๋ยวดอกจะเป็นโอ้ยเล็กเก,เกขาวขาว จะมีแฉกนะคะมีจะมีกลีบมองลำบากนอนเะอไหน,น้นี่เนี่ยค่ะกลิน่นรสชาติถ้ากินสดจะเหมือนข้าวโพดอ่อนนะคะนึกถึงกินข้าวโพดอ่อนดิบๆอะ่ะกลิ่นอย่างนั้นเลยนะคะกินสดแกล้มน้ำพริกแกล้มขนมจีนส้มตํา หรือว่าจะลวกนะคะลวกก็อร่อยนะคะเก็บแบบนี่เก็บแบบดึงเลยมันจะมีแบบใยเป็นแบบเหนียวเหนียวจะเป็นเส้นใหญเนี่เป็นเส้นๆส้นคล้ายๆลายยยืดตรงนี้นะคะมีกากใยมีสารอาหารมีวิตามินซีด้วยนะคะ นี่ที่อยู่ในกระถางของเรากระถางผักกระถางใหญ่ๆเลยนี่เนี่ยพอดีปลูกไอ้อะไรอะต้นมะรุมมาไว้ในกระถางเนาะอันนี้มันก็สะอาดปลอดภัยจากหมาจากแมวก็พยายามเลือกที่มันสะอาดสะอาดนะครับพื้นที่ถ้าจะลง เก็บมากินครั้งแรกก็กินนิดๆหน่อยๆลองดูก่อนนะคะนี่มาดูลักษณะดอกอีกทีนึงต้นนี้กิ่งนีน้เห็นไหมเอ่ยแดดก็ส่องแต่เช้าโฟกัสลักษณะดอกกลิ่นหอมเหมือนขา้ขาวโพดข้าวโดอ่อน ลวกจิ้มน้ำพริกนะถ้าได้เป็นกัมใหญ่ๆนะโอ้อร่อยเลยเนี่ยเอาไปล้างให้สะอาดเดี๋ยวค่อยทำสะอาดดึงผักลืมผัวกร,กรอบๆหอมๆกินสดนี่ ทดลองเป็นคนชอบทดลองกินนะคะกินได้ก็กินแต่ต้องไปดูที่สะอาดตกเพราะเกิดเองตามกระถางตามแปลงผักของเรานี่แหละแต่ที่ตามถนนหนทางเราก็ไม่เก็บเนาะนี่ดึงถกเอาอย่างนี้เลย อยู่ตั้งกระถางไอ้ต้นมะรุมเนีย่ยใบเลือเ้อยเยอะเยะอยู่เนี่ยระยะต้องดูดีๆนะคะไหนกินได้กินไม่ได้เนี่ย ลักษณะดอกเขาก็เราก็สังเกตง่ายๆขาขาว,ขาวมีเช็กมันผักสดผักแว่นกินเหมือนผักแว่นนี่แหละกรอพร้อมมีประโยชน์เดี๋ยวเขาไปไปล้างทำความสะอาดนี่ขึ้นอยู่อย่างนี้ โวเตอกล้องสันเดี๋ยวเราไปเก็บแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดอได้แล้วกำหนึงเดี๋ยวไปล้างกันค่ะนี่ผักลืมผัวหรือว่าชิกวีดนะคะฝลังเขาจะเรียกชิกวีดสงสัยไก่จะชอบกินนะคะ นี่แหละของฟรีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆนก็มารู้จักชิกวีดกันนะคะอยู่ที่ออสเตรเลียรัฐควีนสแลนด์นะคะเพื่อนเน<ๆ>ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะใครอยากทดลองก็นี่แหละคะ่ะผักแต่ต้องรู้ที่สะอาดสะอาดนะคะชิกวีดชิคบีดกลิ่นหอมอร่อยกรอบเหมือนกินผักแว่นนั่นแหละ <c oughs> แล้วพบกันใหม่นะคะขอบคุณคะ่ะ